เคยรู้สึกกันไหมครับว่า เอ๊ะ บางทีเนี่ยคำพูดมันก็ไม่ได้บอกทุกอย่างนะ จริง ๆ แล้วรอบตัวเรามีการสื่อสารอีกระดับหนึ่งเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลยครับ นั่นก็คือบทสนทนาที่เงียบงันของร่างกาย หรือที่เราเรียกว่าภาษากายนั่นเอง วันนี้เราจะมาถอดรหัสภาษานี้ไปพร้อม ๆ กันครับ เอาล่ะ ลองหยุดแล้วสังเกตตัวเองกันแวบหนึ่งสิครับ ตอนนี้เลยนะ ท่านั่ง ท่ายืนของเราเนี่ยมันกำลังฟ้องอะไรอยู่หรือเปล่า การเข้าใจเรื่องนี้นะครับ จะเปลี่ยนวิธีที่เรามองการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นไปเลยล่ะครับ ใช่เลยครับ นี่แหละคือคีย์หลักของเรื่องนี้เลย ร่างกายเราเนี่ยมันสื่อสารอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แม้ว่าปากเราจะได้ไม่ได้พูดอะไรออกมาเลยก็ตาม ลองนึกภาพตามสิครับ เวลาใครสักคนบอกว่า สบายดี แต่กลับยืนกอดอกแน่นเปรี๊ยะ ร่างกายน่ะมันไม่ค่อยโกหกหรอกครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่า เป็นเรื่องที่เห็นภาพชัดมากๆนะครับ ก็คือภาษาแห่งอำนาจ หรือก็คือการแสดงออกถึงความมั่นใจ เทียบกับความไม่มั่นคงนั่นเองครับ โหดูความแตกต่างนี่สิครับ ชัดเจนมากเลยใช่ไหมครับ ฝั่งของคนที่มีความมั่นใจเนี่ยท่าทางเขาจะเปิดกว้างสบายๆ อย่างการยืนแยกขา หรือว่าการทำมือเป็นทรงแหลมๆ ที่เรียกว่า hand steepling เนี่ย มันคือการแสดงอำนาจเต็มที่เลยนะฮะ แต่พอตัดภาพมาอีกฝั่งหนึ่ง คนที่รู้สึกไม่มั่นคง ท่าทางก็จะตรงกันข้ามเลยครับ จะห่อตัวปิดกั้นตัวเอง ขาชิด ล็อกข้อเท้าไหล่ห่อ มันเป็นสัญญาณของความไม่ปลอดภัยชัดๆ เลย แล้วก็นี่เลยครับ ตัวอย่างชัดๆ ของสิ่งที่เรียกว่า ท่าทางแห่งอำนาจหรือ power poses ที่หลายคนทำไปโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่าเท้าสะเอว ที่เหมือนจะบอกว่า ฉันพร้อมลุย หรือการพาดขาแบบสบายๆ บนเก้าอี้ เหมือนเป็นการประกาศอาณาเขตไกลๆ หรือแม้กระทั่งการเอามือล้วงกระเป๋าแล้วโชว์นิ้วโป้งออกมา ทั้งหมดนี้คือการส่งสัญญาณว่า ฉันมั่นใจสุดๆ นั่นเองครับ เอาล่ะครับ นอกจากเรื่องความมั่นใจแล้วเนี่ย ร่างกายเรามันก็เก่งในการฟ้องความรู้สึกด้านลบเหมือนกันนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราเครียด หรือรู้สึกอึดอัด มาดูกันดีกว่าครับว่ามันมีสัญญาณอะไรบ้าง มาทำความรู้จักกับคำนี้กันก่อนครับ พฤติกรรมปลอบประโลมหรือ pacifying behaviors พูดง่ายๆก็คือมันเป็นการเคลื่อนไหวซ้ำๆที่ร่างกายเราทำไปเองแบบอัตโนมัติเลยนะคะ เวลาที่เรารู้สึกเครียด กังวลหรือประหม่า เหมือนร่างกายมันพยายามจะบอกตัวเองว่าใจเย็นนะอะไรแบบนั้นนะครับ ทีนี้ลองนึกภาพตามนะคะ สถานการณ์ที่มันกดดันมากๆ อย่างตอนสัมภาษณ์งาน หรือตอนต้องคุยเรื่องซีเรียสซีเรียสเรามักจะเห็นพฤติกรรมพวกนี้เต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการลูบขาตัวเองไปมา การจับจับแตะแตะที่คอ หรือการหมุนแหวนเล่นเครื่องประดับ ทั้งหมดนี้แหละครับ มันคือสัญญาณเตือนตัวใหญ่ ๆ เลยว่าคนคนนั้นกำลังรู้สึกกดดันสุดๆ แล้วมันก็ยังมีอีกปฏิกิริยาหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย เวลาที่คนเรารู้สึกถูกคุกคามหรืออึดอัดแบบสุดขีด ร่างกายอาจจะเข้าสู่โหมด แข็งทื่อไปเลยครับ หรือที่เรียกว่า the freeze response คือทุกอย่างจะหยุดนิ่ง เท้าอาจจะเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ตัวเกร็งเหมือนรูปปั้น มันเป็นสัญชาตญาณเอาตัวรอดแบบดั้งเดิมของมนุษย์เราเลยนะคะ โอเค พักเรื่องเครียดๆไว้ก่อน ทีนี้เรามาดูฝั่งบวกๆกันบ้างดีกว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าคนที่คุยด้วยเนี่ยเขาสนใจเขาเห็นด้วยกับเรา ภาษากายเนี่ยแหละครับ มีคำตอบให้แบบชัดๆเลย คำถามนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะคุยเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว เพราะถ้าเราอ่านสัญญาณความสนใจออกเนี่ย เราก็จะรู้ว่าควรจะไปต่อยังไง ควรจะชวนคุยเรื่องไหน มันทำให้การสนทนาราบรื่นขึ้นเยอะเลยครับ สไลด์นี้คือเปรียบเทียบให้เห็นกันจะๆเลยครับ แต่จุดที่อยากให้สังเกตดีๆเลยนะคะ คือทิศทางของลำตัวกับปลายเท้าสองส่วนนี้เนี่ยโกหกไม่เก่งเอาซะเลยครับ คนเรามักจะหันหน้าท้อง ซึ่งเป็นส่วนที่เปราะบางที่สุด ไปหาคนที่เราสบายใจด้วย หันปลายเท้าไปในทิศที่เราอยากจะไป กลับกันเลย ถ้าลำตัวกับเท้าของเขาหันไปทางประตูทางออก นั่นแหละครับ สัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าใจเขาลอยไปไกลแล้ว นอกจากนี้มันยังมีสัญญาณเล็กๆ น้อยๆที่ทรงพลังมากๆ อีกเพียบเลยนะฮะ อย่างเช่น การเปิดเผยให้เห็นข้อมือ เป็นการบอกว่าฉันไว้ใจนะ หรือการหงายฝ่ามือออกมาตอนพูดที่แสดงถึงความจริงใจ แล้วก็อันนี้เลยค่ะ เท้าที่ขยับไปมาอย่างมีความสุข อันนี้คือซ่อนไม่ได้เลยนะฮะ ว่ากำลังแฮปปี้สุดๆ ไปเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็พอจะรู้จักสัญญาณต่างๆ ทั้งบวกและลบกันไปแล้ว แต่คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะเอาทั้งหมดนี้ไปประกอบร่าง ไปใช้งานจริงได้ยังไงให้มันถูกต้องไม่ตีความผิดๆถูกๆ เดี๋ยวเรามาสรุปวิธีกันครับ นี่คือกฎเหล็กข้อที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ต้องจำไว้ให้ขึ้นใจเลย บริบทคือทุกสิ่ง ท่าทางเดียวมันเป็นได้แค่คำใบ้ ไม่ใช่ข้อสรุป อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใครนะครับ อย่างที่บอกคนกอดอก อาจจะแค่เพราะแอร์มันหนาวก็ได้ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่เห็นด้วยกับเราเสมอไป สิ่งสำคัญคือต้องมองหา pattern หรือรูปแบบของพฤติกรรม ไม่ใช่แค่มองจุดเดียวครับ และนี่คือ สาม สเต็ปง่ายๆเลยครับ ที่จะทำให้เราอ่านภาษากายได้แม่นขึ้นเยอะ สเต็ปแรกเลย คือต้องสังเกตพฤติกรรมพื้นฐานของเขาก่อน เวลาปกติเขาเป็นคนยังไง นั่งยังไง ยืนยังไง พอเรารู้baseline ของเขาแล้ว สเต็ปที่ สอง ก็คือให้มองหาการเปลี่ยนแปลง สังเกตเลยครับว่าพอเปลี่ยนเรื่องคุยปุ๊บท่าทางเขาเปลี่ยนไปไหม และสุดท้ายสเต็ปที่ สาม ย้ำอีกที พิจารณาบริบทเสมอ แค่นี้ก็จะช่วยให้เราไม่ตีความพลาดแล้วล่ะครับ โห ภาษากายนี่เป็นอะไรที่น่าทึ่งแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยใช่ไหมครับ ลองเอาความรู้พวกนี้ไปสังเกตคนรอบๆตัวดูนะฮะ แล้วเคยเจอสัญญาณอะไรที่มันน่าสนใจไม่ว่าจะในคนอื่น หรือแม้แต่ในตัวเองบ้างไหมครับ มาแชร์ประสบการณ์กันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะฮะ และแน่นอนถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราว